แพงที่สุดและแรงที่สุดของ BMW นะครับ มูลค่าเนี่ยรวมกันถึง 44 ล้านนะครับ รถแค่ 5 คัน 44 ล้านบาทนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมเลิกงานแล้วนะครับตอนนี้ แต่ผมยังไม่อยากกลับบ้านครับ เพราะตอนนี้นะครับทั้งโชว์รูมเป็นของผมคนเดียว และตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่ในโชว์รูม BMW Millennium Auto พระราม 4 นะครับ ซึ่งโชว์รูมนี้นะครับมีรถที่แพงที่สุดและแรงที่สุดของ BMW นะครับ 5 คันด้วยกันนะครับ มูลค่าเนี่ยรวมกันถึง 44 ล้านนะครับ รถแค่ 5 คัน 44 ล้านบาทนะครับ และยังไม่พอโชว์รูมปิดครับ ผมนี่สตาร์ทรถทุกคันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวรถแต่ละคันนะครับ แล้วผมก็จะสตาร์ทรถแบบ cold start นะครับ แล้วก็เบิ้ลเต็มที่เลยนะครับ เร่งเครื่องเต็มที่เลย มาดูว่า รถแรงของ BMW เนี่ยเสียงแต่ละคันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูรถยนต์คันแรกที่ชั้นหนึ่งของโชว์รูมนี้กันเลยครับ ไปกันเลย คันนี้นะครับจอดอยู่ชั้น 1 ด้านหน้าตรงประตูทางเข้าเลยนะครับ เขาก็คือซีรีส์3นั่นเองนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ซีรีส์3ธรรมดาครับ เขาคือ BMW M340i นะครับ xDrive M Sport เป็นรถยนต์ซีรีส์3นะครับที่ใส่เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเข้าไปนะครับ เทอร์โบด้วยนะครับ ให้แรงม้าเนี่ยถึง 387 แรงม้า ยังไม่พอครับ ขับเคลื่อนแบบ xDrive ครับ 4 ล้อ Full Time อัจฉริยะนะครับ ดังนั้นเนี่ยคันนี้เป็นรถซีดานที่ถือว่าแรงและคล่องตัวมากนะครับ ค่าตัวของคันนี้นะครับอยู่ที่ 3,999,000 บาทครับ ประกอบในประเทศ เรามาดู Design ด้านหน้าครับ ได้ไฟเลเซอร์เลยนะครับ อันนี้โดดเด่นไม่เหมือนซีรีส์3ทั่วไปแน่นอน กระจังหน้านะครับ เรียกว่าแบบ Cerium Grey ครับ เป็นสีด้านนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดเด่นเลยที่แตกต่างจากซีรีส์3ทั่วไปนั่นเอง เอาล่ะ ไม่ต้องพูดจากันแล้วครับ เดี๋ยวผมเข้าไปสตาร์ทรถข้างในครับ มาฟังเสียงคันนี้ดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ BMW M340i แล้วนะครับผม ก็เป็นซีรีส์3นี่แหละครับ ทรงซีดานครับ นั่งกันได้ 5 ที่นั่งแบบสบายๆนะครับ ภายในนะครับ อยากรู้ว่าเป็นรถ M หรือเปล่านะครับ ดูนี่เลย Stitching นะฮะ เป็น Stitching แบบ M อันนี้คือที่แยกเลยว่าเป็นรถ M Performance นั่นเองนะครับ อ่ะ ไม่พูดไม่จาแล้วครับ ผมเข้าโหมด Sport Plus เลยนะครับ แล้วก็ Start เลยนะครับ เป็นแบบ Cold Start โอ้ แน่นอนครับเรื่องความแรงคันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เครื่องยนต์ 6 สูบ 3,000 นะครับ ขับเคลื่อนแบบ Exhaust แต่ว่าก็มีระบบความปลอดภัยเข้ามาให้ด้วยนะครับ มีระบบ Active Cruise Control ครับ เป็น Cruise Control ที่สามารถเว้นตามคันหน้าได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Driving Assistant ด้วยนะครับผม ช่วยเหลือให้เราเนี่ยขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนเลิกงานผมก็แอบไปถ่ายเล่นกับ Z4 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเตรียมสคริปต์ทั้งวันเลยนะครับ ว่าจะเบิ้ลคันไหนบ้างนะครับ ก็อย่าไปฟ้องหัวหน้าผมแล้วกันนะครับผมทุกคน โอ้โห feeling รถเปิดประทุนนี่มันแบบชิลมากเลยครับ ลมเย็นนี่มาทันทีเลยนะฮะ เปิดประทุน Z4 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันว่าหลังคามันไปเก็บอยู่ตรงไหนนะครับ มาดูกันนะฮะ ไม่อยู่นะครับหลังคา เนื่องจากหลังคาเนี่ยมันเก็บคนละส่วนกัน จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเปิดหรือปิดประทุนนะครับ ก็ไม่มีผลต่อกระโปรงท้ายเลย แต่พี่ว่าคันนี้ใส่ถุงก๊อฟได้ไหมครับ ผมเนี่ยตัวพอๆกับถุงก๊อฟ เดี๋ยวผมเป็นถุงก๊อฟให้แล้วกัน มาดูกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปละนะครับ ถ้าใส่ผมได้ก็ใส่ถุงก๊อฟได้อยู่ละ ไป โอเคนะครับ ถ้าใส่ผมได้ต้องใส่ถุงก๊อฟได้อยู่แล้ว ดังนั้นคันนี้ถุงก๊อฟไม่มีปัญหาแน่นอน เช็ค และนี่แหละครับ BMW Z4 M40i รถสปอร์ตเปิดประทุน Roadster อย่างแท้จริงครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 6 สูบ 387 แรงม้า วางหน้า ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มีครบทุกอย่างนอกจากคนนั่งข้างๆ โอเค เราไปดูคันอื่นกันต่อดีกว่า โอเคครับ มาถึงชั้น 2 กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาหารถราคา 10 กว่าล้านกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เชิญมาเลยครับ โอ้โห ต้องหยุดกับคันนี้ก่อนเลยครับ คันนี้นะครับ BMW X6 ครับ เป็นรถ SAC นะครับ Sport Activity Coupe มันคือรถ SUV นะครับ ที่เป็นทรงคูเป้ครับ อันนี้คือที่สุดของ BMW ละ คันใหญ่ที่สุดเลย นั่งสบายที่สุด เด่นที่สุดแน่นอน ดูไฟหน้านะครับ คันนี้ไฟหน้าเป็นแบบเลเซอร์ด้วยนะครับ ส่องสว่างได้ถึง 500 เมตร ยังไม่พอครับ กระจังหน้าคันนี้เนี่ย เป็นรุ่นเดียวเลยที่เรืองแสงได้ ขับไปนะครับ เห็นกระจังหน้ามาแต่ไกลเลย แล้วก็คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ 7 ล้านนะครับ300,000 บาทนะครับนำเข้าทั้งคันนะครับคันนี้พอมาดูด้านข้างนะครับ จะเห็นเลยว่าหลังคาเนี่ยลาดลงมาครับเหมือนรถคูเป้เลย แต่ว่าใหญ่บึกบึนมากนะครับ เห็นคันนี้บนถนนนี้โดดเด่นชัดเจนแน่นอนว่าเป็น X6 นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า BMW เนี่ย เป็นแบรนด์แรกเลยที่ทำรถทรงนี้ขึ้นมานะครับ SAC นี่คือกำเนิดจาก BMW เลยนะครับผม แล้วภายในคันนี้นะครับ โอ้โห สวยมากๆนะครับ เป็นออปชั่นแบบ carbon fiber trim ด้วย ภายในนี่คือคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน ยังไม่พอครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบ Auto Pilot นะครับ ที่พูดกันง่ายๆ หรือว่าระบบ Driving Assistant Professional นั่นเอง รถคันนี้นะครับ สามารถเว้นระยะตามคันหน้าได้ ยังไม่พอครับ เขามี lane keeping ให้ด้วยนะครับ เลี้ยวอยู่ในเลนให้ด้วย ดังนั้นเนี่ย คันนี้นะครับ ใหญ่ก็จริง แต่ว่าเขาขับให้เราได้ด้วยนะครับ และนี่แหละครับ BMW X6 นะครับ xDrive 30d M Sport คันนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง M Sport มา เดี๋ยวเราไปดูรถ M แท้กันต่อดีกว่า คันด้านหลังคันนี้นั่นเองครับ และนี่แหละครับ คันที่รอคอยนะครับ ซ่อนอยู่ชั้น 2 ของโชว์รูม BMW Millennium Auto พระราม 4 นั่นก็คือ BMW M4 Competition นั่นเองครับผม คันนี้นะครับ รถ M แท้ 100% แน่นอนนะครับนำเข้าจากเยอรมันทั้งคันนะครับ ราคานะครับ 10 ล้านบาทถ้วน มีทอนให้ 1,000 จากกระจังหน้านี่เป็นกระจังหน้า Design ใหม่นะครับ ซ่อนเรดาร์ไว้ข้างหน้าด้วยนะครับ ยังไม่พอสีคันนี้นะครับ เรียกว่าสี Toronto Red นะครับ แดงโดดเด่นมาแต่ไกลแน่นอนนะครับ เป็นตัว Competition ครับ คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นหลังคานะครับ สปอยเลอร์นะครับ ตัวเก้าอี้ตัวเบาะก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ พวงมาลัย Paddle Shift คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน แล้วเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถแบบ cold start กันเลยนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ M4 Competition กันแล้วนะครับผม แน่นอนอย่างแรกเลยคือเก้าอี้นะครับ เป็นเบาะแบบ carbon bucket seat นะครับ ตัวผมนี่คือพอดีเลยขยับไม่ได้เลยนะครับ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับสำหรับรถแข่งนะครับ ตัว Paddle Shift นะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลย แล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ขึ้น ด้านตรงจับเนี่ยเป็นแบบมีเป็น rubber ด้วยนะครับ มือจะได้ไม่ลื่น อ่ะไม่พูดมากละ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ เป็นแบบ cold start แล้วก็ start แบบ Sport Plus เปิดวาล์วเรียบร้อยนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็โอ้โห เสียงนี่เร้าใจมากนะครับ แน่นอนครับเอกลักษณ์ของรถ M นะครับ มันดูตรงนี้เลย นี่ครับ มี setup นะครับ สามารถตั้งได้แยกหมดเลยครับ ตั้งแต่เครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับพวงมาลัยเบรก แล้วก็ traction control นี้ปรับแยกได้อีกนะครับ ว่าจะแบบให้รถเนี่ยสไลด์เยอะหรือสไลด์น้อยนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเบาะตัวนี้นะครับเป็น carbon bucket seat นะครับ แต่ว่าปรับด้วยไฟฟ้าครับเฮ้ยเป็นเบาะ bucket ที่แบบ ปรับได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับทำให้เราเนี่ยนั่งตามตำแหน่งที่เราถนัดได้เป๊ะๆเลยนะครับ ยังไม่พอตัวหนังนะครับเป็นแบบ Merino Leather นะครับเป็นหนังที่นุ่มมากๆดังนั้นเนี่ยเป็นเบาะคาร์บอนที่แบบ ยังนุ่มนะแต่ว่าก็ เป็นแบบ Bucket Seat นั่นเองนะครับ อ่ะเล็กๆน้อยๆคร่าวๆกับ M4 Competition นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นต่อกันเลย แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายแล้วนะครับผมต้องเก็บคันนี้ไว้เป็นคันสุดท้ายเพราะว่าคันนี้คือรถที่แรงที่สุดที่ BMW เคยสร้างมาครับ 625 แรงม้า ยังไม่พอครับเป็นรถที่แพงที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ 18 ล้านบาทมีทอนให้ 1,000 นะครับ นั่นก็คือ BMW M8 Competition นั่นเอง แน่นอนครับ Series 8 เนี่ยคือรถที่หรูและสปอร์ตที่สุดของ BM แล้วและคันนี้ยังเป็นรถ M นะครับ M แท้ M8 Competition คันนี้ก็มากับสีพิเศษเหมือนกันครับเป็นสีน้ำเงินด้านเรียกว่า Frozen Marina Bay Blue นะครับ ตัวเบรกเขานะครับเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับคาร์บอนไฟเบอร์เยอะกว่า M4 เมื่อกี้อีกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถแล้วเราสตาร์ทกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับเข้ามานั่งข้างในของรถ M8 Competition กันแล้วนะครับ ต้องบอกว่า feeling นี่มันหรูมากๆนะครับภายในนี่คือแบบทุกสัมผัสคือหนังหมดเลยนะครับหลังคานี่เป็น Alcantara นะครับนุ่มมากแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยมันคือ quality high quality ทั้งหมดเลย ตัวลำโพงก็เป็นแบบ Bowers and Wilkins นะครับเป็นลำโพงที่ดีที่สุดของ BMW แล้ว ตัวหนังนี่คือแบบฉลุนี่แบบสวยมากนะครับตัวเบาะก็นุ่มมากๆเป็นเบาะ bucket เหมือนกันนะครับแต่ว่านั่งสบาย โอเคครับไม่ต้องอะไรแล้วครับสตาร์ทกันเลยครับ เปิดท่อเรียบร้อย set up นะครับ Sport Plus Sport Plus เหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ท โอ้โหนี่แหละครับ อารมณ์ของรถ M นะครับเร้าใจมากนะครับผม และนี่แหละครับคือรถ 5 คันที่แรงที่สุดและแพงที่สุดในโชว์รูม BMW Millennium Auto พระราม 4 นะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับมาชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมกันเลยและยังมีรถอีกหลากหลายรุ่นนะครับให้ดูกันด้วยยังไม่พอครับยังมีรถให้ทดลองขับด้วยนะครับคันนี้ไม่มีแต่มีคันอื่นแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ดูว่าตอนต่อไปนะครับผมจะไปทำอะไรกับรถ BMW กันอีกนะครับผม ดึกแล้วครับเดี๋ยวผมต้องปิดโชว์รูมกลับบ้านแล้วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ